Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고
เดี๋ยวนะ
어지러워. I see
นี่
한여름 에도 난 겨울.
ช้อน เคาะ นี่ค่ะก็จะเป็นอาหารเกาหลีแท้ๆอีกเมนูหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำ
제가 먼
จะมีผักเยอะมากๆนะคนเกาหลีจะชอบทานผักกันสุดๆเลยค่ะ
꿈 에도 I wasn't aware. 나만 빼고 넌 모두에게 참 친절해. 배신감이 들어 단판이 태도 머릿속을 흔들 네 ibuprofen 그만해. It's time to stop. 승부욕을 자극하는 style. Yeah. 알면서도 만
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารเกาหลีนะคะ เส้นพัทยาเหนือข้างๆร้านยาฟาซิโน่ค่ะ เป็นร้านอาหารเกาหลีแท้ๆที่มีเซตต่างๆมากมาย ได้ข่าวว่าที่นี่มีโปรโมชั่นด้วยนะ ตามกันเข้ามาดูค่ะเราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ร้านใหญ่มากๆนะคะ รับจัดเลี้ยงได้เลยนะ มาเมนูแรกค่ะ ที่อยากแนะนำเนาะ ว้าว ดูหมูจานโตๆ เซตสามชั้นนะคะ ราคาเนี่ยค่ะ นี่จะบอกว่าเนี่ย เริ่มต้นที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เป็นเซตเล็กนะคะ ทานได้สองคน หนึ่งสองคน อันนี้เซตใหญ่นะคะ หกร้อย บาท ทานได้ สามถึงสี่ คนเลยค่ะ แล้วก็มีเมนูอื่นๆนะ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ แต่เมนูนี้นี่แบบน่าทานสุดๆ จะบอกว่าโปรโมชั่นที่นี่นะคะ นะ ถ้าทานครบ สองร้อย นะคะ รับนี่ค่ะ เซตนี้นะคะ แล้วก็ขนมหวานค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ เป็นอาหารเกาหลีแท้ๆ เกาหลีต้นตำรับเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทานกันเลยนะคะ ปิ้งย่างให้ดู แล้วก็แบบที่นี่จะบอกว่ามีบริการช่วยปิ้งย่างๆด้วยนะคะ น้องๆที่นี่นะคะ ช่วยปิ้งย่างให้เราด้วยค่ะ
เข้ามาเลยเอาเข้ามาเลย
ใส่เป็นค่ะแล้วก็เป็นพวกเครื่องเคียงต่างๆ
ร้อนร้อนร้อน
หลังจากที่เราทานหมูสามชั้นย่างกันแล้วนะคะ อีกเมนูที่อยากแนะนำค่ะต๊อกบกกีนะคะ เป็นอาหารเกาหลีที่คนแบบคนไทยคนเกาหลีที่ชอบอาหารสายนี้จะรู้จักกันดีมาก นี่ท็อปปิ้งด้วยชีสแน่นๆเลยนะเนี่ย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 ดูดูดู ชีส ชีสนะ เดี๋ยวจัดการชีสก่อนนี่ อืม อร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะเมนูนี้ อืม เดี๋ยวจะจัดการเมนูนี้ให้หมดเลยนะคะ อร่อยจริงๆ เดี๋ยวเรามีอีกสองเซตตรงโต๊ะนู่นนะคะ โต๊ะใหญ่ๆที่อยากจะแนะนำนะคะ ที่นี่นะคะ เป็นอาหารเกาหลีแท้ๆนะคะ อยากให้ทุกคนลองมาทานกันค่ะ นี่นะคะ ชุดซุปกระดูกหมูเซตใหญ่ราคาหกร้อยห้าสิบซึ่งทานได้ สามถึงสี่ ท่านเลยนะคะ โต๊ะเยอะมากๆนะคะ อยู่ตรงหน้านี้ เดี๋ยวนะ นี่นี่ช้อนพร้อม นี่ค่ะ ก็จะเป็น อาหารเกาหลีแท้ๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่อยากแนะนำ ก็จะมีผักเยอะมากๆนะ คนเกาหลีจะชอบทานผักกันสุดๆเลยค่ะ ก็จะมีผักต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อยากจะบอกว่าหมูที่นี่นะคะ ไม่ได้มีแต่กระดูกนะ มีเนื้อด้วยนะ เปื่อยๆแบบแทะกันเพลินๆเลย นี่นี่นี่ ดูน้ำซุป ดูน้ำซุป สดน้ำซุปร้อนๆ ใครชอบเผ็ดปรุงรสเพิ่มเลยนะคะ พริกกระเทียมเน้นๆนะคะ ใส่ลงไปนะแซ่บๆ นี่หมูไปเปื่อยขนาดนี้เนี่ยร่อนๆเนี่ยนี่ดูดูเนี่ยร่อนๆร่อนๆร่อนๆ นี่ดูนี่เนื้อเปื่อยๆนะเนื้อเปื่อยๆ อืม ตอนน้ำซุป อืม โอ้ยคล่องคอเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ซุปทะเลนะคะ ยกทะเลมาทั้งทะเลกันเลยนะคะ กุ้งปูหอยตัวโตๆทั้งนั้นนะคะ เซตนี้นะคะเป็นเซตใหญ่ราคา หนึ่งพัน บาท ทานได้หลายคนเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ พามาเปิดหม้อซุปทะเลนะคะ เซตใหญ่ค่ะ เซตนี้ราคา หนึ่งพัน บาท จะบอกว่าคุ้มแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นมีแต่อาหารทะเลที่ไซส์โตๆ เดี๋ยวเรามาตักกันให้ดูค่ะ หอยก็ตัวโตๆเลยนะนี่นี่นี่หอยมีหลายอย่างมากมายเลยนะ นี่ เยอะๆเยอะๆอันนี้เป็นซุปทะเลต้นตำรับจาก เกาหลีแท้ๆเลยนะคะ ดูปูจ้า ตัวโตมาก ปลาหมึกตัวโตๆปลาหมึกปลาหมึก นี่คนไทยจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มีทั้งแบบสีเขียวสีแดง อาหารทะเลต้องน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ทานคู่กับเครื่องเคียงอาหารเกาหลีนะคะจะมีกิมจิ แตงกวาดอง หัวไชเท้า ลูกชิ้นปลาผัด นี่เป็น มันฝรั่ง บดเนาะ มีเครื่องต่างๆ อันนี้เป็นมะละกอดอง มะละกอ เป็นมะละกอดองค่ะ อ่ะเห็นนะ นี่นี่ จิ้มเผ็ดๆนะคะ เผ็ดๆไปเลย นี่ดูนะ อืม อืม เข้ากันมากๆเลยอ่ะ อาหารเกาหลีกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไทย ลงตัวมากๆ เรามาทานเครื่องเคียงนะคะ นี่เป็นแตงกวาค่ะ คือขาดไม่ได้เลยอาหารเกาหลี นี่นี่นี่ กิมจิ อืม อันนี้เนี่ยค่ะว่า เป็นต้นตำรับของเกาหลีเลยนะคะ ทางร้านบอกว่าเป็นของเกาหลี ที่แบบว่า เน้นคุณภาพของกิมจิด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากร้าน The ลอฟท์ การ์เด้น นะคะ ข้างร้านยาฟาซิโน พัทยาเหนือ หรือก่อนถึงเมืองพัทยานี่เองค่ะ อยู่ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปักเพจร้านปักหมุด location ไว้ให้ แล้วก็เบอร์ติดต่อค่ะ เบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง เก้า สาม หก แปด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง เก้า สามหกแปดสี่นะคะ หยุดทุกวันพุธนะคะ เปิดตั้งแต่เวลาบ่ายสามถึงสี่ทุ่มค่ะ ที่นี่เป็นอาหารเกาหลีที่มีเป็น สาม สี่ ห้า เซตนะคะ ที่มีไอ้โปรโมชั่นด้วยนะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นทานครบ สองร้อย รับไปเลยค่ะ โปรโมชั่นที่โชว์กันเมื่อกี้ คุ้มสุดๆนะคะมาที่นี่นะคะ ใครอยากทานอาหารเกาหลีที่แท้ ขอแนะนำนะคะ The ลอฟท์ การ์เด้น ค่ะ ตอนนี้ bye bye ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกินทุกอย่างตรงนี้ค่ะ อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ bye bye ค่ะ